ร่วมสดยามเช้าโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันในวันอังคารนะครับวันนี้ 13 มกราคมครับก่อนที่ตลาดหุ้นไทยจะเปิดทำการซื้อขายนะครับเราไปดูภาพของการลงทุนที่สหรัฐ แล้วก็ยุโรปกันซึ่งก็ทำการซื้อขายกันเมื่อวานนี้นะครับซึ่งก็เป็นวันทำการวันแรกของสัปดาห์ปรากฏว่าความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของผลประกอบการไตรมาส 4 ของบรรดานักลงทุน ก็เป็นตัวที่กดดันครับทำให้มีแรงเทขายสินทรัพย์เสี่ยงออกมานะครับดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐเองก็เคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบเกือบจะตลอดการซื้อขาย แล้วก็ปิดตลาดนะครับดาวโจนส์ก็ปรับลดลง 96.53 จุดครับ 0.54% นะครับ NASDAQ ปรับลดลงด้วยนะครับ 39.36 จุด 0.84% ในขณะที่ S&P 500 ปรับลดลง 16.55 จุด 0.81% นะฮะเมื่อวานนี้ก็ราคาน้ำมันก็เป็นตัวที่กดดันเพราะว่าน้ำมันก็ร่วงลงแรงด้วยนะครับ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปดูจะสวนทางกันนะครับเพราะว่าดูเหมือนว่าสถานการณ์ในกรีซตลาดหุ้นกรีซก็เริ่ม rebound นะครับเพราะว่านักลงทุนเองก็เริ่มที่จะปรับสภาพนะครับแล้วก็คลายความวิตกกังวลนะไม่ได้หมายความว่าปัญหาเปลี่ยนแปลงไปนะครับจากการสำรวจก็ปรากฏว่าพรรคฝ่ายค้านอย่างไซรีซาเชื่อว่าน่าจะชนะการเลือกตั้งแต่เข้าใจว่าหุ้นคงจะร่วงลงมาหนักแล้วนักลงทุนเองก็เลยมีแรงซื้อกลับเข้ามาแล้วครับแล้วก็ทำให้หุ้นกรีซก็ปิดบวกตัวนี้ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ sentiment ของตลาดในยุโรปในภาพรวมก็ดูจะออกมาดีนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของการประกาศควบรวมกิจการของกลุ่มเวชภัณฑ์ในยุโรปด้วยนะครับก็เลยทำให้หุ้นของกลุ่มเวชภัณฑ์นั้นเนี่ยก็ดูจะคึกคักทีเดียวนะครับปิดตลาดครับฟุตซี่100ตลาดลอนดอนนะครับเกือบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับโดยบวกไปเพียง 0.28 จุดนะครับส่วน DAX เยอรมันครับค่อนข้างคึกคักทีเดียว ปิดตลาดนี้บวกไป 133.4 0.1.38% แล้วก็ CAC 40 ของฝรั่งเศสนะครับบวก 49.17 1.18% อันนี้ถือว่าเป็นการกลับมาบวกได้เป็นครั้งแรกในรอบ 4 วันของตลาดหุ้นยุโรปนะครับ ส่วนเอเชียเช้าวันนี้ครับก็ปรากฏว่าเมื่อสักครู่นี้ก็มีรายงานเข้ามานะครับเป็นตัวเลข การค้าระหว่างประเทศของจีนนะครับซึ่งตัวเลขส่งออกเดือนธันวาคมของจีนปรากฏว่าสามารถเติบโตได้ถึง 9.9% ตัวนี้แหละครับทำให้ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนะครับซึ่งก็ร่วงลงมาตั้งแต่ ปลายสัปดาห์แล้วก็เมื่อวานวันจันทร์นั้นก็ยังร่วงต่อเนื่องมานะครับวันนี้เราก็เริ่มเห็น มีการ rebound ขึ้นนะครับอย่างล่าสุดเมื่อช่วง 9 นาฬิกาเข้าใจว่าจะเป็นก่อนที่จะมีการประกาศตัวเลขส่งออกนะครับตอนนี้ตัวเลขนี่ขยับบวกขึ้นมามากกว่านี้แล้วนะครับ ตอนช่วง 9 นาฬิกานั้นบวกอยู่ 2.21 จุดครับ 0.07% นะครับส่วนฮั่งเส็ง ตอนนี้กลับมาบวกแล้วครับแต่ว่าช่วง 9 นาฬิกานั้นยังลบอยู่เล็กน้อยนะครับสเตรทไทม์สิงคโปร์ลบเล็กน้อยนะครับจาการ์ตากับทางฟิลิปปินส์ก็บวกนะแต่เราจะเห็นนะครับว่าส่วนใหญ่แล้วเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆยกเว้นของญี่ปุ่นนะครับซึ่งวันนี้เปิดทำการซื้อขายเป็นวันแรกของสัปดาห์หลังจากเมื่อวานนี้ปิดทำการเนื่องในวันบรรลุนิติภาวะนะครับก็วันนี้ดอลลาร์เยนที่แข็งค่านะครับกลับมาแข็งค่าขึ้นนั้นเนี่ยก็เป็นตัวที่กดดันดัชนีตลาดหุ้นของญี่ปุ่นนะครับนิกเกอินี่ปรับตัวลดลงไปช่วง 9 นาฬิกานี่ลบไป 321.77 จุดนะครับ 1.87% นะครับสำหรับญี่ปุ่นนะครับส่วนหุ้นไทยครับก็วันนี้จะเป็นอย่างไรเราดูกันเมื่อวานนี้ก่อนนะครับเมื่อวานนี้ปรากฏว่าดัชนีก็แกว่งตัวผันผวนนะครับปรับตัวลดลงไปจุดต่ำสุดของวันนี้ลบไป 7.25 จุดในขณะที่จุดสูงสุดของวันก็บวกไป 9.51 จุดแต่ว่าปิดตลาดปรับตัวบวกไปเล็กน้อยนะครับ 1.79 จุดหรือว่า 0.12% มูลค่าการซื้อขายก็ 42,287.82 ล้านบาทเมื่อวานนี้ปรากฏว่าต่างชาติเป็นกลุ่มเดียวนะครับที่ขายสุทธิ 2,280 ล้านบาท ทั้งสถาบันบัญชีหลักทรัพย์แล้วก็รายย่อยก็ซื้อสุทธิกันนะครับส่วนทิศทางวันนี้จะเป็นอย่างไรครับไปติดตามจากคุณสุเชษฐ์สุขแท้ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัดกันนะครับคุณสุเชษฐ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พิสารและก็ท่านผู้ชมครับผม
วันนี้เป็นยังไงฮะทิศทางครับ
ครับผมวันนี้ทางไทยพาณิชย์ให้หัวข้อไว้ว่ากลุ่มพลังงานกดดันนะครับ เซ็ตนั้นเมื่อวานเนี่ยขึ้นไปทดสอบที่ 1538 แล้วยังไม่ผ่านนะฮะแล้วก็อ่อนตัวลงมาช่วงท้าย จาก ราคาขายปลีกของน้ำมันที่มีแรงกระทบกระเทือนในการปรับตัวในทางที่อ่อนตัวเนี่ยนะครับจะส่งผลให้กลุ่มพลังงานนั้นเป็นลักษณะของการปรับตัว แต่วันนี้จะมีในเดือนนี้จะมีเรื่องเกี่ยวกับครม.เตรียมโครงการรถไฟฟ้า สีส้มเขียวชมพูต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้มีการลงทุนในกลุ่มก่อสร้างเข้ามานะครับวันนี้ SET Index มองจุดเป้าหมายจุดรับไว้ที่ประมาณ 1,500 จุดครับ ถ้าต่ำลงไปจาก 1490 นั้นให้ล็อก profit ไว้นะครับแล้วก็ออกจากตลาดก่อนนะครับเพราะว่าถือว่าตลาดนั้นเปลี่ยนทิศทางนะแต่ถ้าขึ้นถ้าจะรอขายอีกรอบหนึ่งนั้นให้ไปรอขายที่ระดับ 1540 วันนี้ทางไทยพาณิชย์นำหุ้นตัวหนึ่งมาเรียนนำเสนอเป็นหุ้นของ BTS นะครับ Group Holding การกระตุ้นของการคืบหน้าของรถไฟฟ้าสายใหม่รวมถึงกำไรพิเศษและเงินปันผลเนี่ยจะส่งผลทำให้ BTS นั้นเป็นหุ้นที่น่าซื้อครับน่าสนใจราคาเป้าหมายวางไว้กับ BTS ไว้ 12 บาท 50 สตางค์ XD ปันผลระหว่างกาลนี้จะอยู่ที่ประมาณ 30 สตางค์นะครับมันไตรมาส 4 นี้มีกำไรอยู่ประมาณ 2.4 พันล้านบาทนะครับแนวโน้มราคา เป้าหมาย 12.50 บาทแนะนำให้ซื้อ BTS ครับจากราคาไปที่ 12.50 บาทครับผม
ครับขอบพระคุณครับคุณสุเชษฐ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราไปพักกันก่อนสักครู่นะครับ
ตั้งแต่ลืมตาตื่นจวบจนเวลาเข้านอน ชีวิตของเราล้วนรายล้อมด้วยเคมีภัณฑ์มากมายนานับประการ ยิ่งโลกก้าวไกลเท่าไหร่วิถีชีวิตของผู้คน ยิ่งต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นเท่านั้น PTT Global Chemical หนึ่งในผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์ภูมิใจที่มีส่วนร่วมสร้างสรรค์และเพิ่มพูนคุณภาพชีวิตไม่รู้จบ
เมื่อวานนี้ก็เป็นวันที่ราคาน้ำมันก็ปรับลดลงแรงอีกวันหนึ่งนะครับโดย WTI นะครับปรับลดลงไป2เหรียญ29เซนต์นะฮะ ก็ปิดที่46เหรียญ7เซนต์ล่าสุดนี้ที่เห็นมีการซื้อขายในระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ยังร่วงต่อนะครับตอนนี้ไปอยู่ที่ประมาณ45เหรียญแล้วนะครับส่วนเบรนท์ครับก็หลุด50เหรียญมาอยู่ที่47เหรียญ43เซนต์ปรับลดลงไป2เหรียญ68เซนต์นะสำหรับเบรนท์เมื่อคืนนี้ สำหรับบ้านเราก็อย่างที่ทราบกันนะครับตั้งแต่ตี 5ที่ผ่านมาแล้วนะครับราคาน้ำมันก็ปรับลดลงนะโดยเฉพาะเบนซิน 95 กับแก๊สโซฮอล์95 นั้นลดลงลิตรละ1บาททีเดียวนะครับ ส่วนค่าเงินเช้าวันนี้ครับเงินบาทก็เปิด ตลาดมาก็ค่อนข้างจะทรงตัวแข็งค่านิดหน่อยนะครับ 32.85 นะครับในขณะที่เยนนี่แข็งค่าไปอยู่ที่ 117.89 แล้วนะครับยูโรก็ยังทรงๆอยู่ในระดับที่อ่อนค่าอยู่นะครับ 1.1843 ครับ ส่วนทองคำครับก็อย่างที่เราทราบกันนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ก็กลายเป็นทางเลือกเพียงทางเดียวของนักลงทุนนะครับเมื่อคืนนี้ตลาดโคเม็กซ์นะครับทองก็เลยทะยานขึ้นไปอีก16เหรียญ70เซนต์ราคาทะลุแนวต้าน 1,225 เหรียญขึ้นไปปิดที่ 1,232 เหรียญ80 เซนต์นะฮะซึ่งตรงนี้ถ้าย่ำอยู่ตรงนี้แล้วอยู่เหนือ 1,225 เหรียญได้นี่ก็มีโอกาสไปได้ไกลนะครับว่ากันว่าอย่างนั้นนะครับ ส่วนเมื่อวานนี้สมาคมค้าทองคำประกาศเปลี่ยนแปลงราคาทั้งสิ้น5ครั้งก็บวกไป50บาทส่วนเช้าวันนี้ครับประกาศราคาครั้งแรกมาแล้วครับบวกไปถึง150บาทนะครับโดยเขาไปอ้างอิงราคา Gold Spot นะครับ 1,235 เหรียญ50 เซนต์ค่าเงินบาทก็ไปแอสแข็งค่านิดหน่อยนะครับ32บาท85สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาครับต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ